สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูน เศร้าๆแบบนี้ครับ ตลาดสดครับ พี่อ้วง ตลาดสดพี่อ้วงมีอะไรมาขายวันนี้
มีอกไก่ไหม
มีแต่ของ
น้องน้องงัวบ่นี่
มีไหม
มีมีถุงหนึ่ง เครื่องต้มงัวอ้าย
บอกว่าแต่น้องงัว
อืม ไก่ไก่ไก่ หอยใส่ไก่ฮึ โอ้นี่โอ้ย อืม
อิหยังนี่
ใส่ โอ้ปอดหมู
แบบนี้ล่ะหมากิน
ไปมาบ่
อันนี้อันนี้อันนี้
ปลาตะเพียน
กบบ่ จักบาทนี่
ห้าสิบบาท
จัดมา
ตัวหนึ่ง
อืม
ผักกระเทียมบ่เอาบ่
หนึ่งแล้วเนาะปลาตะเพียน ของแซ่บ ใส่ละผักกันหนึ่งใส่บัดนี้
กินยากนะเด้เพิ่นเนาะก้างหลาย
ฮะผักหนึ่งใส่อยู่ไส
โอ้ผักกาดกับกะหล่ำติอ้าย
เนี่ย
เอากะหล่ำ
เอากะหล่ำบ่
เอาไปหาเก็บไป บ่มีสับ
ดอกแคก็เบิดแล้วเนาะ
ดอกแคก็หมดบักยมก็บ่อ่อน
อันนี้มีถุงเดียวบ่
ครับ ครับสองอย่าง
บักส้มบักส้มจักบาทบักส้มอ่ะ
สมตัวนั้นบ่
อืม
ซาวบาท
นั่นละ บักส้มเปลือก
แซ่บเด้
ส้มไต้หวันเพิ่นว่า
บักส้มเปลือก จักบาทแล้ว
อ่า แปดสิบบาท
เอานมเอานม อุ้ย
เป็นจั่งใด
แบ่งนี่เบิ่ง เบิ่งเลขแบ่งนี่ไหม หนึ่งศูนย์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 เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์โพด
โอ้
ซี่โครง
ครับ ศูนย์แฮ่งโพด
ปาดหนึ่งเปิดหัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วยศูนย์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 แล้วก็ลงท้ายด้วยหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บไว้เอาแบ่งใหม่มาให้
ศูนย์ครับศูนย์
อ่า แบ่งศูนย์หลาย
แบงค์น้อยก็บ่มีเลยบ่เลย มีแต่แบงค์ยี่
โอน
โอนโอนโอนก็ได้
บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ เช้าวันอาทิตย์ครับ
สองมากก็เย็นแน่
โอ้ยอากาศดีแฮงไหนยามมื้อเช้านี่เป็นตาเป็นตาอยู่แบบนี้จักห้าชั่วโมงเนาะ
แต่เครื่องมือไปแล้ว
แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งแล้วนี่น่าสิดีอยู่ เพราะว่ามื้อวานมันลม ลมคือกันกับลมพายุฤดูร้อน ลมแรงมื้อวานหมดมื้อ แล้วมื้อนี้มาเริ่มยามมื้อเช้ามานี่หมอกหลายครับพี่น้อง เนี่ยป้านางว่าถ้าแม่นฝนตกสิแล่นอ้อมเรือนว่าซั่นบ่ตกจักเทื่อ <laughs> เตรียมแล่นบัดใดก็บ่ได้แล่นจักเทื่อพาดุกดิกแล่นก็บ่ได้แล่นเลยฝนบ่ตก มื้อวานตกมาปอกแปกปอกแปกประมาณยี่สิบเมตร อากาศยามมื้อเช้าสดชื่นดีพี่น้องนี่สำหรับเรื่องเสื้อนะครับ ใครที่สนใจเสื้อนะครับ ตอนนี้กะยอดถือว่าไปใกล้แล้วนะครับ พี่น้อง จะได้เสื้อภายใน สิบห้า วันนะครับอ๋อเจ้าบีบแต่ปิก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 เจ้าบ่จอดมันสิได้ขายบ่เสื้อจะจะได้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ก็คือช่วงต้นเดือนหน้าแหละครับ พี่น้อง ตอนนี้ทางร้านได้ส่งหยิบแล้วนะครับ ชุดแรกที่เราสั่งเข้าไปคือเราจะสั่งเข้าไปก่อน เพราะว่าเรายังบ่ฮู้ยอดการสั่งจองที่แน่นอนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิสั่งยอดที่แน่นอนเข้าไปมื้อนี้ครับ เพราะว่าบ่าวโทนได้ไปเก็บรายละเอียดในข้อความทั้งหมดแล้ว รวมถึงคนที่สั่งจองเข้ามาแบบบ่าวโทนขอโอนสิ้นเดือนได้บ่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีความชัวร์ในการสั่งก็ได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าบ่าวโทนก็เคยเพิ่นก็เคยซื้อรอบแรกนำแล้วนะครับ แต่ว่ารอบสองอยากได้อีก เห็นเสื้อรอบแรกแล้วงาม อยากได้อีก แต่ว่าเงินยังบ่ออกประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับก็สั่งมาไว้ให้เพิ่นนำประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีต่างประเทศครับที่ต้องการหลายนะครับ ต่างประเทศก็คือส่งที่อยู่นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษ ที่บ่าวโทนสามารถส่งเสื้อไปให้ได้นะครับ สามารถส่งเสื้อไปฮอดก็ส่งมานะครับ ค่าจัดส่งไปต่างประเทศก็คือส่งตามจริงนะครับขันไปรษณีย์เพิ่นคิดพันสองกับพันสองนะครับ พี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าบ่าวโทนก็ส่งหลายประเทศอยู่ครับ ค่าส่งกับเพิ่นกระจายตามจริงนะครับ พี่น้องก็นี่ เสื้อนะครับ ต่อเต้ยมาช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับ รวมถึงการออกแบบโปรแกรมในการเก็บข้อมูลปริ้นแท็ก หรือว่าปริ้นสติกเกอร์ติดหน้าหน้าซอง หรือว่าปริ้นรูปน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเพื่อที่จะแถมไปกับเสื้อทุกห่อนะครับ แถมรูปน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมลายเซ็นไปกับเสื้อทุกห่อนะครับ นี่คืออยากได้กะสิใช้เวลาแน่นะพี่น้องสิใช้เวลาแน่ในการเซ็นรูป เพราะว่าถือว่าหลายอยู่นะ น้องก็สิเซ็นแบบบางบางบางรูปก็อาจสิเป็นแบบเซ็นแบบฟ้าวๆนะ <laughs> ลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งครับเซ็นแบบฟ้าวๆก็อันนั้นคือเก่านะพี่น้อง เป็นตาเบิ่งคือเก่าครับ เพราะว่าลายเซ็นน้องนี่ส่วนน้องสิบ่ได้เซ็นแบบบรรจงเด้ขีดปั๊บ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 ขีดปั๊บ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 เซ็นเป็นตาเบิ่งคือหยังแต่ว่าแนมเบิ่งแล้วมันมีเสน่ห์นะครับ ดูแล้วมันมันมีมนต์ขลังในในตัวของมันเองนะครับพูดไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว บักเข็บหน่อยมานั่นน่ะทำท่าแนมได้แนมหาดีๆได้แม่นหยังได้น่ะเพิ่นแนมหาดีๆได้นั่น
เออ
อืม
เหี่ยวเมื่อวานไปเหี่ยวอันมดแดงลุ่ม
ไปเหี่ยวในห้องห้างมดแดงเมื่อวานนี้สำรวจทุกอย่างที่อยู่ในพื้นถนน <laughs> หมูน้อย เห็นอิหยังอยู่ในพื้นถนนสำรวจหมดเงือดไหลายขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่มอบเข้ามาให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่นำผู้บ่าวโทนสิมอบให้น้องมื้อที่น้องเดินทางกลับมาบ้านนะครับก็หลายเกือบหมื่นแล้วล่ะพี่น้อง ถือว่าเพิ่มขึ้นทุกมื้อนะครับ เพิ่มขึ้นมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี โอนเข้ามาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนะครับ แล้วก็กำลังแรงใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่มอบให้กับทีมหลังบ้านนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ กินบ่บกจกบ่ลง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกที่ทุกทางนะครับ ให้มาได้ส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ มีความสุขทั้งครอบครัวนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ สวัสดีครับ